อีกหนึ่งยี่ห้อที่ปรับราคาขึ้นในช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือ
ครับ
GAC AION
ครับ
วันนี้ขึ้น สอง รุ่นด้วยกันครับมี Hyptec กับ
ครับ
AION V
ครับ
พี่หลามมี สาม ช่อง เรื่อง ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง สาม ช่องนะครับ อ่ะมาเลยครับเอา Hyptec ก่อน
อ่ะ Hyptec ก่อนนะมาเจ้าที่จุดเด่นคือเจ้าประตูปีกนก
ครับ
อ่าเพราะจริงๆแต่ Hyptec เอช ที เนี่ยเขาจะมีสองเวอร์ชัน
ครับ
คือมีเวอร์ชันที่เป็นประตูปีกนกที่เป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นพรีเมียม
ครับ
กับเวอร์ชันที่เรียกว่ารุ่น Luxury
ครับ
อ่าฮะซึ่งสองรุ่นเนี่ยมันมันแตกต่างจริงๆหลักๆ ก็คือในเรื่องของประตูแหละที่ที่มีความแตกต่าง
ครับ
แล้วก็ราคาจำหน่ายตอนนี้ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
อืม
ก็ถือว่าถ้าดูเราพูดถึงวันนี้ที่เราพูดถึงข่าวรถปรับขึ้นราคาเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะพี่เพราะว่าเพราะว่าถ้าเทียบกันในคู่แข่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่เกือบ
ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ
สองแสนก็มีแล้ว
ใช่
อ่าสองแสนกว่าก็มีแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะบอกว่าในเจ้า <coughs> Hyptec เอช ที เนี่ยปรับมา เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าเป็นการปรับตามนโยบายของรัฐบาลภาครัฐที่มีการเรื่องปรับเรื่องอัตราสนับสนุนของเงินช่วยเหลือ
ครับ ครับ
แล้วก็โครงสร้างภาษีใหม่
ครับ
ซึ่งทำให้ในรุ่นพรีเมียมราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทณปัจจุบัน
ครับ
และรุ่น Luxury หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสี่พัน บาท
ใช่
อ่านี่ก็เป็นการปรับในตัวในตัวเขาเรียกเป็น ซี เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ที่ถือว่ามีความแข่งขันในตลาดนี้ค่อนข้างสูงเพราะว่า
ครับ
ในปัจจุบันถ้าเราเห็นอ่ะถ้ามองเลยอ่ะเรามีอะไรบ้างในตลาดเฉพาะของค่ายที่ถือว่ามาแข็งแรงสุดก็คือน่าจะเป็นเจ้า Tesla Model Y Juniper ใหม่ก็นี่ก็คือกลุ่มเดียวกัน
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างทางฝั่ง เอ็ม จี ก็จะมี ไอ เอ็ม ซิกซ์ อ่าก็ก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันหรือในฝั่งของ บี วาย ดี ก็จะมี Sealion เซเว่น
ใช่
อ่าฮะก็อยู่ในกลุ่มตลาดนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
นะฮะ
ก็นี่เป็นรุ่นแรกที่มีการปรับเรื่องราคาแต่ GAC ก็ยังมีหนึ่งรุ่นที่มีการปรับเรื่องราคาเพิ่ม
ครับ
โดยรุ่นต่อไปที่พูดถึงก็คือ GAC AION V
อ้าว เราเพิ่งรีวิวไปเอง
นั่นแหละน้อง
เราบอกว่าเป็นรถสุดคุ้มเพราะราคาลงมา
ครับ
ยังคลิปขึ้นน่าจะไม่ถึงสัปดาห์เลยมั้ง
<laughs>
นี่ราคาดีดกลับไปแล้ว
ครับราคาใหม่ปรับเพิ่มขึ้น ห้าหมื่น บาท ก็ต้องบอกว่า
อ๋อก็น้อยหน่อย ไม่มาก ไม่มาก
ไม่มากไม่มากก็แต่แต่ก็ต้องบอกว่าแหมใครรีบดูแล้วแล้วฟังแล้วสนใจแล้วไปจองแล้ววันนั้นตอนนี้ดีเลยเนี่ย
โอ้โห คุ้มเลย
นะได้ราคา
ช้อนซื้อ ช้อนซื้อทัน
ครับเพราะราคาใหม่ปรับขึ้น ห้าหมื่น บาททำให้ราคาในรุ่น AION V หกศูนย์สอง Luxury เนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
โอ้โห จากแปดปลายปลาย
ครับ
กระโดดไปเก้าเลย
ก็ขึ้นห้าหมื่น
นะฮะ
บาทนะก็ต้องบอกว่าคือ ในสเปครายละเอียดเหมือนเดิม แต่อย่างที่บอกครับว่ารถกลุ่มนี้คือมีการปรับเรื่อง
ฮะ
อัตราราคาใหม่
ใช่แล้ว
อ่าฮะฉะนั้นแล้วทุกอย่างความคุ้มค่า เรื่องอะไรก็อาจจะต้องมีการปรับความเรียกความความรู้สึกในใจกันบ้างเพราะอะไรธรรมดาครับ
ครับ
ราคาลงก็มีผล ราคาขึ้นก็มีผลในความรู้สึก
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
คืออย่าง GAC AION นี้เขาก็มีโรงงานผลิตใช่ไหม เขาก็ใช้สิทธิ์โควต้า
ครับ
อี วี
ครับ
นะฮะ แต่คนที่มาคอมเมนต์บางคนเขาก็ไม่เข้าใจ
ครับ
นะฮะ คนบางคนเขาก็บอกว่าปรับขึ้นราคาเพื่อรักษาเพดานราคารถยนต์ไว้ไม่ให้ร่วงจนเกินไป
ครับ
ใครซื้อก็เป็นเหยื่อตอนขึ้น
อืม
เขาปรับเพราะว่าไอ้เงินสนับสนุนภาครัฐมันน้อยลง
ถูกครับ
แล้วต้นทุนมันสูงขึ้น
ครับ
เขาก็ไม่อยากจะเสียกำไรตรงนั้น เขาก็ต้องปรับราคา
อื ม
เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วทุกค่ายเขาก็ปรับ
ครับ
ใครมันจะรักษาเพดานราคาไว้ <laughs> การรักษาเพดานราคาเพดานมันไม่ได้อะไร
คือก่อนหน้านี้มีคนจ่ายให้ไง คือที่เห็นราคาถูกเนี่ย
ถูก
คือก่อนหน้านี้มีมีรัฐบาลภาครัฐจ่ายให้ส่วนหนึ่งที่คุณซื้อรถทุกคัน
ถูก ใช่
ตอนนี้นะวันนี้ภาครัฐไม่จ่ายแล้ว หรือจ่ายน้อยลงเนี่ย
นั่นน่ะดิ นั่นน่ะดิ
เขาก็ต้องขยับ
มันต้องขยับ เพราะว่ามันเป็นการขยับอย่างสมเหตุสมผล
ครับ
นะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วบางคนบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวขายไม่ได้เดี๋ยวก็ลดลงราคาลงมาเหมือนเดิม นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ คือถ้าวงจรธุรกิจมันไปต่อไม่ได้
ครับ
การลดราคามันก็จะต้องเกิดขึ้น
อ่ะ
แต่คุณก็ทำนายได้ไม่ตลอดหรอก เพราะก่อนหน้านี้คุณยังทำนายกันเลยว่า มันจะลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเห็นไหมมันยังขึ้นได้เลยเห็นไหม
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโลกนี้มันไม่ได้มีอะไรแน่นอน
ครับ
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
ใช่ครับ
<laughs> ต้องดูกันยาวๆ
ครับ